องค์ปราสาทหลังนี้ครับก็เลยมา ไม่อยากอยู่ใกล้ๆเนี่ย สวยครับสง่างามครับ สวยและสง่างาม เนี่ยคงทน ก็เนี่ยบ้านเมืองเราก็มี เทวสถานโบราณ มากมายครับเก่าแก่ทั้งเก่าแก่น่าชื่นชม ที่สะสมมาไว้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างดีเลยครับเนี่ย แต่เที่ยวยังเข้าใจ <laughs> เที่ยวก็ยังเข้าใจว่า มันเป็นศาสนาร่วมของพราหมณ์และพุทธเขา คนโบราณเขาสร้างไว้ อย่างนี้ เพื่อให้ปกปักรักษา คุ้มครองศาสนาให้อยู่รอดปลอดภัยให้พระไตรปิฎกคงอยู่นั่นแหละก็ถึงสืบพระไตรปิฎกมาถึงบัดนี้นะครับนั่นแหละ สุโขทัยเขาก็เหมือนกันเขาก็มีเหมือนกัน <laughs> สุโขทัยเขาก็สร้างพระศิวะพระอิศวรพระนารายณ์ แม้แต่ พ่อขุนรามคำแหง ก็ยังต้องมีชื่อเป็น พระนารายณ์ครับก็คือพระราม นั่นแหละ อย่าง พระองค์รบชนะขุนสามชน พ่อขุนศรีนทราธิก็ขึ้นชื่อพระองค์ว่า พระรามคำแหงนั่นแหละ ในจารึกก็ว่าพ่อกูจึงขึ้นชื่อ กูชื่อ พระรามคำแหงเนี่ยอย่างเงี้ยเลย พระรามคำแหงก็หมายถึงองค์รามนั่นแหละครับที่รบชนะขุนสามชน เขาก็เรียกกันเป็นพ่อขุนรามมา จนถึงปัจจุบันเลยครับสืบกันมาอย่างเงี้ยสืบพบหลักฐานมา ก็เรียกพ่อขุนรามพ่อขุนรามพระสืบจริงๆพ่อขุนรามก็ในนามของพระนารายณ์นั่นแหละครับ <laughs> คือพระนารายณ์อีกปางหนึ่งนั่นแหละครับพ่อขุนราม ก็เหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ยังมีสมเด็จพระนารายณ์นะ เอาว่ามันเป็นชื่อมงคลชื่อเป็นเกียรติเป็นมงคลแก่เจ้าเมืองเขาก็เอามา ตั้งให้เพราะว่าเขาสืบกันมาอย่างนั้นครับเขาสืบกันมา แล้วสืบจริงๆก็ ที่อินเดียที่ออกบวชก็ มีทุกวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรนั่นแหละครับ ก็จึงไม่แปลกเลยที่เอาความรู้ต่างๆมาเพื่อมาปรับปรุง ให้เป็นเมืองให้เป็นประเทศสยามที่เหมาะสม แก่ความผาสุกของทุกศาสนานั่นแหละครับ ถึงได้มีหลักฐานสืบกันมา ครับ อันนี้ก็เข้าไปข้างใน เนี่ย ดูสิเนี่ยอันนี้เสาแปดเหลี่ยม ตามจริงอะเสาแปดเหลี่ยมนี่ให้หมายถึง เสา อโศกนะครับ <laughs> เสาแปดเหลี่ยมหมายถึงพุทธศาสนานะครับ มันเป็นประตูมงคลให้นึกถึงทาง เสาแปดเหลี่ยมก็คือว่า ทางอันถูกต้อง คือมรรคแปดนั่นแหละครับเขาให้ระลึกถึงนั่นด้วย จะระลึกถึงพราหมณ์ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า เขาให้หมายถึงให้ผู้มาชมก็ให้ระลึกถึงมรรคมีองค์แปดการจะผ่าน เข้าไปมันเป็นประตูมงคลนะครับความเป็นมงคลจะต้องเป็น มีศีลมีอะไร มีทางเข้าไปในทางที่บริสุทธิ์นะคนโบราณเขามองลักษณะนั้นก็เลย ต้องมี ไอ เสาแปดเหลี่ยมเนี่ยไว้ด้วยนะครับผมว่าเนี่ยเสาแปดเหลี่ยมสวยว่าเป็นยุค เกาะแกหรือยังไงยุคเกาะแกก็พุทธศตวรรษที่14จะยุคเกาะแกก็ ไปจากเมืองนี่แหละครับเพราะว่าจะสร้างอะไรต้องมาปรึกษากับ เจ้าเมืองนครราชนะครับเจ้าเมืองราชสีมาเพราะว่า พระองค์เป็นผู้ดูแลสูงสุดนะในภาคอีสานเลยเป็นศูนย์กลางของสยามเทศนั่นแหละครับเนี่ยดูพระนารายณ์ครับเนี่ย มีองค์พระนารายณ์เนี่ย พระนารายณ์ บรรทมศิลป์ครับเนี่ย นั่นแหละ เนี่ยยังเหลืออยู่ส่วน หลักฐาน อื่นๆที่มีลวดลายสวยๆงามๆที่เป็นอักษรที่เป็นจารึกต่างๆก็เอาไปไว้ในที่ปลอดภัยครับต้องตามไปดูในเมือง ใครชอบเรียนชอบศึกษาก็ตามไปศึกษาในเมืองครับ จะได้มีที่พักในเมือง กินอาหารอร่อยๆในเมืองนั่นแหละครับ ก็เก็บ กันฝนกัน ฝุ่นถูกครับ เพื่อจะให้หลักฐานนั้นยั่งยืนสืบต่อไปนะ ที่ต่างประเทศเขาอาจจะ ไม่มีความเก่าแก่เท่านี้ถ้าอย่างประเทศอังกฤษถ้าเขามี ความเก่าแก่อย่างนี้เนี่ยเขาโอ้ เขาอนุรักษ์ดีกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่เขาไม่มีเขามีแค่ หิน เพียงไม่กี่แท่งเขาก็ยังอนุรักษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับ เนี่ยผมสงสัยว่าอาจจะเป็นที่ตั้งของพุทธรูปนะครับ เนี่ยอาจจะไม่ใช่พระศิวลึงพระศิวลึงก็มีอยู่แล้วสองข้างทางนู้น แต่ก็เป็นได้ทั้งพระศิวลึงแต่ว่าพระศิวลึงก็น่าจะ มีทางไหลของน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้ามี นั่นแหละ อาจจะมีพระพุทธรูปแบบมหายาน อยู่ในปราสาทองค์นี้ก็คงจะได้อีกนั่นแหละครับเพราะว่ามหายานเขาก็เข้ามา ในแดนนี้ เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ร่วมเพราะว่าหลักฐาน ของ พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งก็บอกอยู่แล้วครับว่ามีทั้ง พราหมณ์ พุทธเถรวาทพุทธมหายานครับ เนี่ย ก็มี เนี่ย เป็นปราสาทหลังใหญ่น่าชื่นชมเหมือนกันครับ อันนี้ทางฝั่งตะวันออก มี คูน้ำล้อมรอบครับแต่ตอนนี้น้ำยังไม่ขังฝนไม่มาช่วงนี้ฝนแรงครับ <laughs> คูน้ำดั้งเดิมล้อมรอบองค์ปราสาทนี้ <laughs> นู่นแหละครับ คนโบราณต้องทำคูน้ำเก็บน้ำเอาไว้ <laughs> เป็นลักษณะเป็นตัวยูครับด้านหน้าก็จะเป็นปราสาท คิดว่าทางเข้าที่อยู่ทาง ทิศเหนือ ก็มันเหมาะสมกับการเดินทางมาสักการะบูชาของเจ้าเมืองเสมาซึ่งอาจจะมีศูนย์อยู่เมืองเสมาจริงๆนั่นแหละครับแต่ควบคุมอาจจะควบคุมไปถึง โคราชนั่นแหละครับไปถึงโคราชจังหวัดโคราชนะคุมไปถึงพิมายด้วย และดูแลร่วมกันน่าจะคุมถึง อีสานใต้ทั้งหมดนะครับในที่ราบโคกเนี่ยก็คือเมืองราชสีมาเพราะว่าชื่อมันบอกครับ ชื่อมันบอกว่ามันเป็นเมืองของราชาผู้ดูแลเขตแดนของประเทศนั่นแหละครับ นั่นแหละก็หลักฐานจารึกของพระเจ้าจิตเสน ก็บอกแล้วว่า รบชนะประเทศ รบชนะ มนุษย์ เทสามขินเหมือนกัน ก็ พระองค์ รบชนะมนุษย์เทสามขินก็คงจะหมายถึง ฝ่ายที่ พระองค์ว่าเป็นฝ่ายที่พระองค์ไม่ชอบนั่นแหละครับ <laughs> แล้วฝ่ายที่มองว่าเป็นฝ่ายโมฆะบุรุษอะไรประมาณนั่นแหละครับ <laughs> แล้วพระองค์ก็ใส่ไว้ในจารึกครับก็ไม่เห็นว่าจะต้องไม่ ถึงไม่ได้ระบุเป็นว่าพระองค์เป็นฝ่าย กัมพูชา แต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าพระองค์ไปรบในเขตกัมพูชาทางตอนใต้ มีแต่หลักฐานทำเอาไว้ที่ทางกัมพูชา บริเวณ อะไรบริเวณที่เขาเรียกว่ากระแจะเมืองกระแจะ หรือว่าเมือง เมืองท่าของสยามนะครับ แต่ก่อนภาคอีสานนี่เขามีทางออก ทางอีสานใต้เขาออกได้นะครับ สมัยก่อนนะออกไปมาค้าขาย เขาถึงมีกำปงสยามนั่นแหละครับ สมัยนี้ก็เรียกว่ากำปงออกเสียงเป็นกำปงเสียม <laughs> นั่นแหละพระเจ้าจิตเสงก็บุกขึ้นมาตั้งแต่นั่นแหละ แต่ถ้าจะบุกไปทางฝั่งโน้นก็ มันเป็นเขตของ กัมพูชาอยู่ตอนนั้นเขาร่วมกันกับกัมพูชา ก็จึงน่าเชื่อได้ว่าพอรบชนะแล้วก็ไปตั้งศูนย์อยู่ ด้านล่างแล้วก็คอยเก็บ ค่าบรรณาการส่งไปทางอินเดียใต้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละ